นี่นะครับมื้อนี้พี่น้อง บ่าวครูสิพามาจับหอยนะครับ นี่เป็นหอยที่ หอยขมนะครับที่เลี้ยงไว้อยู่บ่อข้างบ้าน ผลปรากฏว่าออกแม่แพร่พันธุ์ดีครับผมเอ้ย จับเต็มขอบบ่อครับผมมีแต่แนวเดียว แต่ว่ามื้อนี้เป้าหมายก็คือ นี่ครับหอยเชอรี่ ที่เอาไปปล่อยนะครับส่วนขนาดมัน ขนาดมันไงกำลังพอดีปล่อย เอาไปปล่อยลงบ่อดินกัน ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ขนาดใดก็ เอาไปปล่อยครับ อันนี้นี่ พ่อแม่พันธุ์ครับ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวอยู่บ่ออีกบ่อหนึ่งจะเป็นบ่อหอยเชอรี่สีทอง เอาไปปล่อยคือกันครับผม เอาอันนี้มาใส่นี่หอยทากบ่เอา โอ้ นะครับ เป็นบ่อที่ตัดองค์ ตัดองค์แดงมีการ ทำบ่อเลี้ยง นี่ที่ได้ขนาด นี่นะครับหอยขมสมิก็อ้อมได้แล้วนี่ อีกประมาณสักสองสามเดือน ไปออมได้เลยหอยขม มันก็ กิ่งลงดีแท้ คุณเชอรี่ คุณมานี่เดี๋ยวนี้ คุณจะต้องไปสู่บ่อดิน เพื่อจะได้ตัวเร็วๆนะครับ นะครับ เป็นหอย หอยขม อ้วนดี กินขี้ไข่น้ำ นี่คือจอมยุทธเด้เลยแหละ แต่ละมือแต่ละเว้นจับแต่หอย มนุษย์ผู้มักหอยครับผม หอยเชอรี่ ไอ้คุณเชอรี่ มีหลายรุ่นหลายขนาด ขนาดเลยยิ่งหน่อยอยู่ก็เอาไว้สักก่อน ไตอยู่พื้นครับ หลาย มันทิ้งตัวเวลาเขา จับมัน สลัด อึ๊บ ส่วนใหญ่จะเป็นหอยขมนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่ หอยขมบอกหอยจูบบ้านเท่าเลยครับพุ่นน้อยลูกมันออกลูก เขาก็ออกก็มี สับหลาบยังไม่ได้แนวเดียว พุ่นไต่พื้นมันหอยเชอรี่ นี่ พุ่นมีแต่หลอกมีแต่มีแต่หอยขมหลาย เอ้ย หอยขมหรือหอยจูบบ้านเรานี่ครับนี่ รุ่นนี้ครับพอดีปล่อย รีบโตนะ เอาเลี้ยงปลาครับมันเปลืองไงเลี้ยงบักหอยแล้วบ่ได้เกี่ยงไงอ่ะ ตัดหญ้าลงเลยก็แล้วเลย พี่ครับเป็นปุ่มเป็นมวลบักหอยขมพุ่นนะเอ้ย พุ่นลูกมันไหนเด้อมัน อากลากอยู่พุ่น ขวานน้ำตัว หอยหอยหอย อืม บ่อนี้เอาไว้สักก่อน เดี๋ยวเราจะไปอีกบ่อหนึ่ง คนนะครับบ่อพ่อแม่พันธุ์มึงดูคน หลักๆคน ไข่ทั้งอย่างพี่ เป็นสีทอง นี่เป็น สีทองนะครับนี่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ แล้วฟิชเชอริงกันครับ ปล่อยหน้า ให้มันใหญ่เร็วๆ เอาไว้นี้ เบิ่งบ่อนี่ครับบัด หลังบ้าน นี่คือจอมยุทธเด้โดนแล้ว เพียบาดนี้ สีทองกับบ่อนี่คุณ มีทั้งสีทองและสีดำปนกัน ไม่เป็นไรผมจะเอาไปด้วยกันนี่แหละ เพราะว่าอันนี้เป็นบ่อเพาะพันธุ์ มีหน้าที่เพาะพันธุ์แล้วก็ออกไป นี่ตัวแม่ครับนี่ แม่พันธุ์แม่พันธุ์ ทั้งสีทองทั้งสีดำ เอาแปลงกันเลย ครับ เขาอยากทำงานก็ทำไป